เป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้ตัวนี้มาก่อน
คือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปเที่ยวนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปถึงตรงที่เสียมราชหรือว่าเข้าไปพนมเปญเลยก็จะอยู่ตรงชาย
ไม่เคยเหรอครับ
จะอยู่เที่ยวชายแดนเขาพระวิหารอย่างนี้ผมขึ้นไปหมดละไปปีนมาหมดละแถวนั้น
อ๋อเหรอ อื ม เออเหรอครับ
ด่านต่างๆแถวภาคอีสาน
อืมแต่จริงๆแล้ว
คุณฮิโร่ไปเมืองไหนมาบ้างครับ
ผมก็เคยไปพนมเปญแล้วก็ แถวอรัญญประเทศแถวโบดานะฮะแล้วก็
อืมครับ
เออแถวนั้นใช่ครับผมก็ไปแค่เมืองใหญ่เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ที่อังกอร์วัดก็คือไปเที่ยวใช่ไหมใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า
อ๋อครับ
ของกัมพูชาประเทศกัมพูชานะครับ หลายหลายคนภาษาไทยเก่งมาก
<laughs> ตกใจเลยใช่ไหม
เข้าใจครับแล้วก็ภาษาเขามันคล้ายๆกันนะครับภาษาไทยคล้ายๆกันเพราะว่ามาจากสันสกฤตนะฮะ ก็เลยออกเสียงบางที มันก็จะแล้วก็ใช่ไหมอ่ะ
เออ
<laughs> โอ้เหมือนกัน
เอาพูดไทยได้นี่
เออมันก็ใช่ใช่ใช่เขาก็จะใช้ภาษาคล้ายๆกันนะฮะสำเนียงทุกอย่างนะฮะก็เลย
ครับผม
เขาก็เคยเข้ามา ทำงานในประเทศไทยนิดนึงก็จะเขาก็จะพูดเก่งกว่าผมเยอะเลยครับ
ครับ ชัดกว่า
ชัดกว่าครับผมไม่ชัด
<laughs>
<laughs> ชัดกว่าผมเยอะ
ครับ
แล้วก็เขาก็สนใจวัฒนธรรมไทยเยอะมากนะครับ
อืม
อาจจะช่วงหนึ่งที่มีข่าว ที่ประเทศไทยเรื่องเกี่ยวกับกัมพูชาอาจจะรัฐบาลไม่ดีกันอะไรนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมเข้าไปช่วงนั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่าไหร่นะครับเขาของเขาไม่คิดอะไรเลยเขาก็ welcome แล้วก็เขาก็สนใจคนไทยแล้วก็ชอบแล้วบอกว่าเราเดี๋ยวนะประเทศไทยเนี่ยกำลังไทยไทม์เนี้ยช่วยหน่อยตัวนี้ได้ไหมเขาก็จะยินดีมากเลยครับแล้วก็พาไป ร้านอาหารนู่นนี่ที่นี่อร่อยนะยังไงยังไงเขาก็มัน ชอบประเทศไทยเหมือนเขาคิดว่าเป็นเพื่อน
ครับ
เพื่อนบ้านเราประมาณนั้นนะฮะคือดูข่าวกับภัยจริงแล้วประช
ครับผม
าชนจริงๆเขาคิดยังไงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับก็เลย ผมอยากจะฝากบอกว่ามันอย่าคิดเด็ก อย่ามองแต่ข่าวอย่างเดียว ข่าวหรือว่าอินเทอร์เน็ตนะฮะอันที่บาจะ
บางทีข่าวมันแรงเนาะ
แรงหรือว่ามันจะมีอะไรสักอย่างนิดนึงที่เรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลที่เรามองไม่เห็น แต่จริงๆแล้วเข้าไปแล้วว่ามันไม่เหมือนกันเลยอันนี้ผมไม่ บอกได้เลยไม่โกหกเลยครับเขานิสัยดีแล้วก็ อาจจะผมเป็นคนญี่ปุ่นก็จะเขาก็จะมีคำถามเกี่ยวกับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างที่ทีมงานคนไทยก็จะเขาก็จะคนไทยเป็นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนั้นเกี่ยวกับคุยเรื่องดาราไทยเป็นยังไงบ้างอะไรเขาก็สนใจหลายเรื่องนะครับสนใจแฟชั่น
ครับ
ละคร
อืม
ครับมีเยอะแยะครับ
ก็แปลว่า เขาก็ได้ดูเขามีโอกาสได้ดูศิลปินดาราบ้านเราบ้างไหมครับแล้ว
อืม อืม ใช่ครับเขาก็สนใจมากครับครับเขาก็ดูในซีดี
ผม
เขาก็ขายซีดีที่
อ๋อขาย ขายแผ่นขายหนังเพลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ขายแผงหนังอะไรเนี่ยครับเขาก็จะดูกันนะครับครับ
อืมกลายเป็นเราซะอีกที่เราไม่เคยรู้จักเพื่อนเรา
อืมจริงๆเขา
ประเทศก็ติดกัน
สนใจมาก
เขาเรียนรู้เราที่จริง
เขาสนใจคนไทยมาก
รู้มากกว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสนะ
ครับ ใช่ครับโอกาสนะครับแค่เรา
ครับ
ลองเข้าไปดู
ครับ
นิดนึงถ้ามีโอกาสมีเวลามีค่าใช้จ่ายนิดนึงไม่แพงเท่าไหร่แล้วก็เข้าไปดู
ครับ ใช่
คุยลองคุยกับเขาดูตกใจนะครับว่าบางคนภาษาไทยเก่งมาก
ใช่ <laughs> ต้องลองนะแล้วก็อย่างที่คุณ
ลองต้องลอง
อย่างคุณฮิโร่บอกคือเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงในการไปเที่ยว
ไม่ได้ไม่นะครับไม่นะฮะ
มีรถบัสด้วยรถบขสบ้านเราไปแล้วจากหมอชิดไปทางเสียมราชอย่างนี้
รถบัสไปได้เลยใช่ครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่กี่ร้อยละ
รถบัสไปลาวไปกัมพูชาแล้วก็ไปเวียดนามนั่งบัสได้เลย
ใช่ เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นผมไปโฮจิมินห์แล้วอยากจะมาพนมเปญเช็คราคา300 บาท
เออใช่ใช่ใช่
ข้ามประเทศเที่ยวข้ามประเทศโฮจิมินห์มาพนม 300 บาท
ใช่ข้ามประเทศ ใช่ครับ
งง
ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามใช่
เพราะว่ามันค่อนไปข้างล่างแล้วมันใกล้
มัน ใช่ก็ไกลประมาณ4-5 ชั่วโมงก็จะไปได้แล้วฮะค่าใช้จ่ายก็
ใช่ครับ แล้วอย่างพนมเปญเสียมราชอย่างนี้มากลับมาบ้านเราไม่ถึงกลับมานอนบ้านเลยก็ 500 บาท
ครับ อืม อืมอืมอืม อืม
เดี๋ยวนี้โลกมันเล็กลงเนาะ
ใช่ครับโลกมันไม่มีประมาณไม่มีชายแดนในอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม
มันใกล้ใกล้ใกล้กันแล้วก็เดี๋ยวจะ ขับไปง่ายมาก
<laughs> ใช่
<laughs> ง่ายกว่านี้
รออยู่ครับถ้าหลังอาเซียนแบบว่า
เออครับ
เดินทางอาจจะสบายขึ้นแต่เพราะตอนนี้ก็ดูสบายขึ้น
สบายขึ้นครับ สบายขึ้น
เพราะว่าตอนเห็นบอกว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งที่คุณฮีโร่บอกว่าตอนทำงานทำยากมากตอนนั้นเขายังปิดประเทศอยู่
อืม อ๋อยากมาก
แล้วก็ <laughs> จะถ่ายอะไรทีก็จะมีสายตาพิฆาตมา
ใช่ครับ
ประเทศอะไรนะครับ
โดยเฉพาะพม่าครับประเทศเมียนมานะครับ
น่ากลัวไหมตอนนั้นไปเกือบ 3-4 ปีที่แล้วหรือเปล่าครับ
อื ม ใช่ครับแต่จริงๆแล้วผมก็เคยไป10 ปีที่แล้วเหมือนกัน
<laughs> คือตอนนั้นไปเที่ยวทั่วครบเลยหรือเปล่าแบ็คแพ็ค
ช่วง อั นนั้นใช่ครับอันนั้นแค่นักเดินทางธรรมดานะครับไม่ได้ถ่ายรายการก็
ครับ
แค่ถือกล้องไปถ่ายวัดก็จะ มันตำรวจหรือทหารเนี่ยเข้ามาวิ่งแล้ว
วิ่งเข้ามาหาเลยเหรอ
พิษ คุณทำอะไร
ถ่ายวัดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับคิดว่าผมเป็นสไปอะไรทั้งอย่าง <laughs> แต่ก็เขาก็มีกฎของเขาผมก็ต้องนับถือตรงนั้นนะฮะก็เลยโอเคผมไม่ถ่ายแล้ว
ครับ
เขาก็โอเคไปแล้ว
อืม
คือเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะทำให้ผมรู้สึกช่วงนั้นนะครับมันสำหรับนักดนตรีเดินทาง สำหรับรู้สึกว่าสเตรสนิดนึง
อืมเข้มงวดมาก
ช่วงนั้น เข้มงวดมากอะไรอะไรห้าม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 แต่ก็เข้าใจว่ามันนโยบายของเขาเป็นแบบนั้น
จะ ครับ
แต่ผ่านมาแล้ว3 ปีที่แล้วก็ยังมีนิดหนึ่ง
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
นิดหนึ่ง ก็ ดีพอดีตอนช่วงนั้น3 ปีที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้น เขาก็จะยอมรับว่าเออคนนี้นักท่องเที่ยว
ครับ
สมัยก่อนอาจจะนักท่องเที่ยวน้อย
อืม
มันน่ากลัวใช่ไหมครับหน้าผมใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ หน้าอาจจะไม่คุ้นไงเออ
<laughs> อาจจะหน้าไม่เหมือนกันเขา
ใช่
อาจจะตัวใหญ่กว่าเขาหน่อยนึงก็เลยเขาก็จะ ผมแบบแปลกๆสมัยก่อนแต่3 ปีที่แล้วก็จะมีเห็นฝรั่งถนน เปิดเป็นที่หนังสือเดินทาง ก็เห็น เยอะขึ้น Lonely Planet ใช่ใช่
Lonely Planet อย่างเงี้ ย ครับ
ก็จะเห็นเยอะมากขึ้นเขาก็จะเข้ามาช่วยว่าคุณไปไหนเดี๋ยวช่วยไหมเขาก็จะเข้ามาแบบ
เขาพูดว่าเขาสื่อสารภาษาอังกฤษดีไหมครับ
ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อภาษาญี่ปุ่นด้วย
ภาษาญี่ปุ่นชัดมากครับ เขาก็รายได้ก็ภาษาญี่ปุ่นได้เลยครับแต่ผมถือหนังสือญี่ปุ่นใช่ไหมครับเขาก็อ่านได้ก็เลยเข้ามาคุยกับผม คนนี้ชื่อว่าเกงกิเดสกาผมก็โอ้ยตกใจ
เอออย่างนี้เลย
อ๋อภาษาญี่ปุ่นได้เลยเหรอเขาก็บอกว่าเคยทำงานกับบริษัทญี่ปุ่น ก็เลยใช้ภาษาญี่ปุ่นได้นะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็
อ๋อ
ถ้าไทยทำรายการเนี่ยมันยากนิดนึง ต้องขออนุญาตเข้มงวดแล้วก็ มีทหารเหมือนกันนะครับเวลาเข้าไปก็เขาก็ตรวจเยอะมาก
ครับ
แต่ปุ๊บพอดี ช่วง NDL ของคุณอาอุนซันนะครับอาซันซูชีเขาเข้าเลือกท่าน
ครับ อ๋อกำลังเลือกตั้งช่วงนั้น
เข้าที่ได้ที่แล้ว
อ๋อได้แล้ว
ได้ที่แล้ว ตอนนี้สบายแล้วฮะไทยทำไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็ไทยได้สบาย ครับ
ดีแล้วตอนนี้ถือว่าโชคดีนะครับเป็นคนมีประสบการณ์ตั้งแต่ยุค 10 ปีที่โดน
อื ม ใช่ครับ
ห้ามถ่ายนั่นห้ามทำนี่เข้มงวดมาก
<laughs> อันนั้นน่ากลัวมาก <laughs> ใช่มากลัวมากจริงๆ
มาทำรายการ เออ แล้วเป็นยังไงบ้างครับพม่าบ้านเมืองศิลปวัฒนธรรมผู้คน
ก็พม่าตัวนี้กำลัง มัน ทุกอย่าง เข้ามาเยอะมากรีบๆแล้วก็มี สร้างคอนโดแล้วตอนนี้ มี
เป็น
ขายกองการนะฮะคอนโดมิเนียม
ครับ เป็นคอนโดแล้ว
ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ
อืม
เคยไปพม่า4 รอบแล้ว4-5 รอบแล้วเพิ่งเห็น ล่าสุดปีที่แล้วนะครับก็จะมีกองการสร้างคอนโด แล้วก็ ร้านอาหารก็เยอะขึ้น
ครับผม
แน่นอนอาหารญี่ปุ่นก็เยอะขึ้น <laughs> ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงของพม่า
พม่าเยอะ
หลังจากเปิดประเทศพยายามเขาเรียกอะไรนะครับมีการลงทุน
มีการลงทุนเยอะนะครับ
จากทางนอกเข้ามานะครับ
ที่ผมสังเกตแล้วเขาทำงานแบบทำงาน คล้ายๆสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะฮะถ้าเข้าไปร้านกาแฟเขาก็จะ วิ่ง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 มันรีบแล้วก็ทำงานแบบขยันจริงจังมาก
อืม
ครับ
เขาอดทน
ทนมันขยันมากผมตกใจมากใช่ครับ
ขยันด้วย ครับ
ก็เงียบๆทำงานแบบคนญี่ปุ่นเลยฮะ
ครับผม
ครับ
อ๋อเป็นลักษณะที่คล้ายกันคน
ใช่ครับคล้ายกันฮะคล้ายกันนะฮะอืม
ครับผม อันนี้ก็เป็นเกณฑ์เล็กเกณฑ์น้อยนะครับผ่านไปกัมพูชาพม่าไล่ลงไปเลยครับเหลืออีกนิดนึงสิงคโป
อืม <laughs> สิงคโปร์
ร์ คนไทยรู้จักสิงถ้าพูดถึงในการจัดงานที่ผ่านมาถ้าพูดถึงอาเซียนคนไทยจะตอบคำถามสิงคโปร์ได้เยอะมาก
เอาล่ะฮะสิงคโปร์เคยไปเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
เคยไปสิงคโปร์ยังครับ
เคยไปกันบ้างไหมครับ หรือไม่ก็คงต้องเคยดูเขาเรียกอะไรนะสารคดีท่องเที่ยวสิงคโปร์กันเยอะ
อืม ผมความรู้สึกผมนะครับในอาเซียนคนไทยชอบที่สุดก็คือสิงคโปร์
ครับผม
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ เพิ่งไปมาเมื่อวันวิสาขบูชามีแต่คนไทย
<laughs> น่าจะนะน่าจะ กัมพูชาไม่ค่อยไปแต่สิงคโปร์เนี่ยไป
ใช่ใช่ไม่ค่อยไป
เพราะว่าอะไรครับผมอยากทราบตอนนี้ฮะ
<laughs> อยากไปดูสิงโตใช่ไหม <laughs> ไปดูสิงโตบนน้ำไปดูเมอร์ไลออน
มาลายอนใช่ไหมฮะ อาจจะผมความรู้สึกผมสิงคโปร์เนี่ยมีระเบียบสะอาด แล้วก็มีช้อปปิ้งได้หลากหลาย
ครับผม
อันนี้คือจุด สำหรับท่องเที่ยวจุดสำคัญที่ คนที่สนใจสิงคโปร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
คนไทยชอบไปช้อปปิ้งกัน
ช้อปปิ้งกันใช่ไหมฮะ ก็ได้เหมือนกันนะฮะที่หลายที่สิงคโปร์ก็ได้ช้อปปิ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมสิงคโปร์ผมสนใจที่ระบบ เหมื
ครับ
อนนะฮะเขา เมื่อก่อนเขาเป็นมาเลนะครับ สมัยก่อนเป็นมาเลเซียแล้วก็เป็นพลายมาเลก็เปลี่ยนเป็นสิงคโปร์